สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grandma Various ค่ะ คลิปนี้คุณยายมีต้นไม้มงคล 3 ชนิด ยกกำลัง 3 กันเลยทีเดียวค่ะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะ แต่ก่อนอื่น คุณยายภูมิใจนำเสนอกระถาง DIY ใบนี้ก่อนเลยค่ะ ใบนี้ค่ะ กระถางนี้นะคะ เป็นถังป๊อปคอร์นค่ะ ที่คุณยายซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปรับประทานในโรงภาพยนตร์นะคะ เสร็จแล้วคุณยายก็นำมาเจาะรูค่ะที่ก้น แรกๆเลยเนี่ย คุณยายก็นำไปปลูกผักบุ้งแก้วค่ะ ก็เก็บรับประทานถึง 3 รอบด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้น้องเขา 3 ต้นเนี้ยค่ะมา แล้วก็ไม่มีกระถางใหญ่ๆที่จะใส่ ก็เลยนำกระถางใบนี้ค่ะมาใช้นะคะ ใช้ได้ตอนนี้ก็สัก 3 ปีได้แล้วค่ะ ทนทานมากเลยค่ะ ดังนั้นคุณยายแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครไปโรงภาพยนตร์ซื้อป๊อปคอร์นรับประทานแล้ว ถังเอามาทำเป็นกระถางได้เลยค่ะ ทนทานจริงๆค่ะ แล้วก็ใหญ่ค่ะ ปลูกต้นไม้ได้ทีนึงหลายๆต้นเลยค่ะ อย่างที่คุณยายนำมาใช้นี้นะคะสำหรับต้นไม้มงคลต้นแรกเลยค่ะ ที่คุณยายจะแนะนำนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นออมเงินนะคะ ต่อมาต้นที่2ที่คุณยายจะพามาแนะนำก็คือต้นนี้ค่ะ เงินไหลมา อันนี้เป็นเงินไหลมาดั้งเดิมเลยนะคะ แบบโบราณเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่3เนี่ยค่ะ เป็นพลูด่างราชินีหินอ่อนค่ะ 3 ต้นเนี่ยเขาชอบดิน ชอบน้ำ แล้วก็ชอบแสงแดดเหมือนกันเลยค่ะ คุณยายก็เลยนำมาปลูกในกระถางเดียวกันนะคะ ทั้ง3ชนิดนี้เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่มีความเชื่อกันว่าเขาจะส่งเสริมดวงชะตาของคนที่ปลูกนะคะ ให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ มีเงินทองมากมายแล้วก็มีความเป็นเสน่ห์อีกด้วยค่ะ นอกนั้นเขายังเป็นไม้ฟอกอากาศ สามารถลดมลพิษได้อีกด้วย ทั้งสวยงามนะคะ เสริมโชคลาภเสริมมงคล แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ลักษณะของ3ชิ้นนี้ค่ะ เขาจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ ลำต้นเป็นข้อ แล้วก็มีรากแตกออกมาอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นข้อนะคะแล้วก็มีรากแตกออกมานะคะ ทั้ง3ชนิดเลยค่ะเขาก็จะมีลักษณะนะคะลำต้นนะคะ ที่เป็นข้อแล้วก็มีรากแตกออกมาเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนใบนะคะ จะสังเกตได้ว่าใบเนี่ยค่ะทั้ง3ชนิดเลยเนี่ยเขาจะเว้าที่โคนใบนะคะ ส่วนปลายใบจะแหลมนะคะเป็นรูปหัวใจเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเงินไหลมาก็เว้าที่ปลายใบนะคะเว้าที่โคนใบโทษทีค่ะโคนใบปลายใบแหลมนะคะรูปหัวใจเช่นเดียวกัน หรือราชินีหินอ่อนนะคะก็จะมีลักษณะ เว้าที่โคนใบนะคะปลายใบก็แหลม ทั้ง3ชนิดนี้เลยค่ะรูปร่างลักษณะของใบเขาก็จะเป็น รูปหัวใจเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนดินที่ใช้เขาก็ชอบดินร่วนค่ะ ดินที่คุณยายใช้ปลูกอันนี้คุณยายก็จะใช้ดินปลูก ดินถุงที่ซื้อมาจากร้านเนี่ยนะคะแล้วก็เอามาผสม มะพร้าวสับนะคะแล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วคุณยายก็ใส่ทรายลงไปด้วยนะคะทรายก่อสร้างเนี่ยค่ะใส่ลงไปเล็กน้อยแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ เขาชอบเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนการรดน้ำนะคะก็ชอบน้ำปานกลาง เราก็รดน้ำสัก 2-3 วันครั้งหนึ่ง ส่วนแสงแดดนะคะบรรยากาศที่เขาชอบร่มรำไรเขาก็อยู่ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นแดดสักครึ่งวันนะคะ เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้เช่นเดียวกัน ส่วนเคล็ดค่ะ ไม้มงคลเนี่ยจะมีเคล็ดในการปลูกนะคะ ถ้าเราได้ไม้มงคลมานะคะเป็นไม้ใบแบบนี้ เราควรจะเปลี่ยนกระถางนะคะให้เขาหรือว่านำลงปลูกเนี่ยในวันอังคารค่ะเพราะว่ามีความเชื่อกันว่า ปลูกไม้เพื่อเอาประโยชน์ทางใบนะคะวันอังคารเนี่ยจะเป็นวันที่ดีที่สุดค่ะ เป็นไงคะคลิปนี้คุณยายก็นำไม้มงคล3ชนิดนะคะที่มีลักษณะไม่ว่าจะเป็น ความชอบ บรรยากาศชอบดินลักษณะของใบนะคะลักษณะของต้น คลับคล้ายคลับคลากันมากเลยค่ะ มานำเสนอให้ทุกท่านได้มีความสุขมีความสดชื่นนะคะ ทั้งตาแล้วก็ใจด้วยนะคะมีความสุขใจมีความสุขตาไปด้วย คุณยายก็หวังว่าทุกท่านก็จะ มีความสุขนะคะอย่างที่คุณยายต้องการจะนำเสนอนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะทุกท่านที่รับชม กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ